คำเคลมของเขาเลยก็คือสิวยุบไวใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ อันนี้คือเซอร์ไพรส์มากทุกคน หัวสิวมันหายไปตอนไหนก็ไม่รู้ ถ้าใครที่เป็นสิวอักเสบบ่อยๆ ใช้ตัวนี้น่าจะดีมากๆเลย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับนานาอีกแล้วในลองตามรีวิว วันนี้นะคะลองตามรีวิว EP สอง ก็จะพาทุกคนนะมารู้จักกับเจลแต้มสิวน้องใหม่นะคะ เป็นเจลแต้มสิวที่มียูทูบเบอร์บล็อกเกอร์หลายๆคนนะคะรีวิวไว้เยอะมาก เอาจริงๆเรียกได้ว่าเป็นเจลแต้มสิวที่ดังมากในหมู่สกินแคร์รักษาสิวนะคะ แทบทุกรีวิวเกี่ยวกับน้องเขานะคะ ก็จะดีมากทุกคน สิวยุบไว สิวยุบเร็วนะ คำเคลมของเขาเลยก็คือสิวยุบไวใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ซึ่งเราก็เห็นรีวิวของเจลแต้มสิวตัวนี้เยอะมากทุกคนจนแบบเออเราอยากเอามาลองนะคะ ซึ่งตัวที่นาพูดถึงก็คือนี่ PEURRi Rapid All Acne Clear Gel นะคะ ชื่อ PEURRi นะคะ อาจจะคุ้นๆหูกันหน่อยแหละ เพราะว่าเขาเป็นพี่น้องกับ Purika Dragon Blood นะคะ ตัวนี้นะคะตามหน้ากล่องนะ เขาบอกไว้ว่าเป็น Acne Gel สำหรับผู้มีปัญหาสิวทุกประเภทเลยนะ เขาบอกว่ารักษาได้ทั้งสิวอักเสบไม่มีหัว สิวอักเสบหัวหนอง สิวหัวดำหัวขาว สิวผด สิวหัวช้าง แล้วก็สิวเซียนเลยนะคะ ซึ่งเราก็ได้ลองใช้มาแล้วนะคะ ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วแหละ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ดอะ ก็นาวได้ถ่ายคลิปไว้นะคะ ตั้งแต่วันนั้นเลยวันที่เริ่มเป็นสิวเนี่ย แล้วก็ใช้เจลแต้มสิวตัวเนี้ย ผลเป็นยังไงเนาะ ไปดูกัน วันแรกที่เราได้ใช้เจลแต้มสิวตัวนี้เนี่ย ก็คือเป็นวันที่สิวกำลังขึ้นเลยนะคะทุกคน ตรงหน้าผากก็คือกำลังขึ้นนะ เหมือนกำลังจะอักเสบพอดีเลยอะ มันก็เป็นแดงๆบวมๆหน่อยนะคะ แล้วก็อีกที่นึงก็คือตรงแก้มนะ วิธีใช้นะคะ เจลแต้มสิวตัวนี้เขาบอกว่าให้แต้มไปเลยนะ จากก่อนหรือว่าหลังลงสกินแคร์ก็ได้นะคะ ให้แต้มแบบเช้าเย็นหรือว่าวันละ สองสาม ครั้งก็ได้นะ เขามาเป็นหลอดเล็กอย่างนี้นะคะ ขนาด แปด กรัม ราคา สองร้อยยี่สิบเก้า บาทเนาะ แพ็กเกจเขาก็คือจะเป็นหัวแหลมๆอย่างนี้มาให้ เราก็คือจะแต้มใส่นิ้วแล้วป้ายหรือว่าจะบีบลงไปลงบนสิวเลยก็ได้นะคะ เนื้อเจลนะทุกคนให้ดูนะ เป็นเนื้อเจลอย่างนี้นะคะ ถ้าใครเคยใช้ดราก้อนบัตนะ ก็คือเนื้อลักษณะเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็พอทาไปแล้วเนี่ย เนื้อเจลติดผิวกำลังดีนะคะ ทุกคนไม่เป็นขุยนะ สามารถทาสกินแคร์อื่นทับลงไปได้ หรือว่าจะลงรองพื้นทับก็ได้นะคะ เขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวอยู่นะคะ ทุกคน คล้ายๆกลิ่นยานะ แต่ว่าถ้าใครเคยใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันมีตัว ที ที Oil นะคะ ก็จะรู้สึกว่ากลิ่นคล้ายกันมาก สำหรับนาวนะ กลิ่นมันเหมือนกับ ที ที Oil ผสมกับตัว Dragon Blood ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นแบบนาวไหมนะ แต่ที่นาวรู้สึกก็คือมันแอบแสบจี๊ดนิดหนึ่งประมาณ สี่ห้า วิตอนที่ลงตัวเจลแต้มสิวไป คล้ายๆตอนเราทายารักษาสิวเลย เป็นเฉพาะตรงที่เป็นสิวอักเสบด้วยนะ ตรงอื่นอะนาวลองใช้ก็ไม่รู้สึกอะไรนะคะ น่าจะเพราะว่ามันกำลังแบบฆ่าเชื้อตัวที่มันอักเสบอยู่นี่แหละเนาะ จะบอกว่าตื่นเต้นมากแล้วก็แบบลุ้นมากว่าเออมันจะยุบใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริงๆไหมนะ นี่ก็เลยถ่ายคลิปไว้ อันนี้คือ สี่ ชั่วโมงหลังจากแต้มไปนะคะ ก็รู้สึกว่าเฉยๆนะทุกคนยังไม่ได้เห็นผลอะไรมาก เอาเท่าที่เห็นวันนั้นเลยนะทุกคน ไอ้ตรงที่มันแดงๆอะทุกคนมันไม่ได้แดงเพิ่มขึ้น แล้วก็มันไม่ได้บวมเพิ่มขึ้นนะ แต่ว่าหัวสิวก็ยังอยู่นะ เพราะว่าเวลาจับๆลงไปก็ยังรู้สึกว่ามันกำลังจะขึ้นแหละ แล้วก็แนวแต้มอีกรอบนึงคือก่อนนอนนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ถ่ายรูปไว้เนาะ ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ผลก็คือตรงหน้าผากนะคะ ทุกคนเห็นไหมว่าหัวสิวอะมันขึ้นมาชัดนะ แต่ว่าความแดงมันลดลงก็จะเห็นว่าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เจลแต้มสิวตัวนี้สามารถทำให้สิวยุบได้จริงๆนะ แต่ว่าหัวสิวก็ไม่ได้หลุดไปเลยนะทุกคนทั้งสองที่เลยมันก็ยังอยู่นะ แต่แค่ว่าความอักเสบ ความบวม ความที่มันแบบตุยๆอ่ะ มันลดลงไปเยอะอยู่นะ คือโดยปกติแล้วอ่ะ เวลาเรามีสิวอย่างเงี้ย วันรุ่งขึ้นอ่ะ มันจะบวมแดงแล้วก็แบบมันจะเจ็บมากอะ แค่ล้างหน้าเราจะรู้สึกได้เลยว่าตรงเนี้ยมันตึงๆ เจ็บๆ แต่ว่าเนี้ยคืออาการเจ็บสิวมันหายไปเลยนะทุกคน ก็คือจับไปอ่ะยังรู้สึกแล้วว่ามันเป็นสิวอ่ะ แต่ว่ามันไม่เจ็บไม่ปวดเหมือนปกตินะคะ ซึ่งอันเนี้ยถือว่ามันช่วยยับยั้งการอักเสบได้ดีมากนะ ทีนี้เราก็เลยอยากรู้ว่าแล้วหลังจากนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันจะเป็นยังไงนะ ก็เลยลองใช้ต่อนะคะ ตอนวันที่สองที่ทาตรงที่เป็นสิวอักเสบเราก็ยังรู้สึกว่ามันจี๊ดๆอยู่นะ ประมาณ สี่ห้า วิอะ แต่มันก็หายไปเหมือนเดิมอะ วันนั้นน่ะทุกคนคือเราไม่เจ็บสิวเลยนะทั้งวัน คือชอบตรงที่มันแบบไม่เจ็บสิวนี่แหละ ผลหลังจาก สี่สิบแปด ชั่วโมงที่เราใช้นะคะ อันนี้คือเซอร์ไพรส์มากทุกคน ทุกคนเห็นสิวตรงหน้าผากปะ คือหัวสิวมันหายไปตอนไหนก็ไม่รู้ ส่วนตรงแก้มก็คือเห็นว่าเป็นหัวสิวกำลังจะหลุดแล้วอะ แต่ว่าอันที่ชอบเลยนะก็คือเรื่องที่ไม่เจ็บสิวนี่แหละ นาวว่าถ้าใครที่เป็นสิวอักเสบบ่อยๆ แบบว่าสิวที่มันบวมๆตุยๆอะใช้ตัวนี้น่าจะดีมากๆเลย เจลแต้มสิวของ PEURRI นะคะ ถ้าดูจากส่วนผสมเนี่ยก็จะเรียกได้ว่าเหมาะกับสิวทุกประเภทจริงๆ เพราะว่าเขามีนวัตกรรม Acnasalic นะคะ ก็คือการเอา Acnacidal ที่เป็นตัวช่วยควบคุมความมันนะคะ มาผสมกับ Salicylic Acid สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวนี้จะช่วยผลัดเซลล์ผิวนะ แล้วก็ลดการอุดตันได้ด้วย จะเป็นตัวที่สำคัญมากๆที่จะช่วยรักษาสิวนะคะ โดยนวัตกรรม Acnasalic เนี่ยเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ PEURRI เลยนะคะ ก็คือมีในแบรนด์นี้แบรนด์เดียวเลยนะ นอกจากนั้นเขายังใส่สารต้านเชื้อสิวมาให้สองตัวนะคะทุกคนก็คือ tea tree Oil กับ Mangosteen Extract นะคะ ก็คือ tea tree Oil เนี่ยเป็นตัวที่ยับยั้งเชื้อ P. acne นะคะทุกคน อาจจะคุ้นชื่อตัว tea tree Oil หน่อยเพราะว่าตัวผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสิวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เพราะว่าช่วยเรื่องสิวได้เยอะมาก แต่ว่าตัว Mangosteen Extract หรือว่าตัวสารสกัดจากมังคุดนะคะ ก็ เพิ่งเคยเห็นในแบรนด์นี้นี่แหละ ตัวนี้จะมีส่วนช่วยในการลดตัวเชื้อแบคทีเรีย P. acne เหมือนกันนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าส่วนผสมเนี่ยลดโอกาสสะสมของตัวเชื้อแบคทีเรียได้เยอะมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็สารแต่ละตัวเนี่ยก็มีส่วนช่วยในการลดการอักเสบได้ด้วยนะ นอกจากส่วนผสมที่จะช่วยลดการเกิดสิวแล้วก็รักษาสิวนะคะ เขาก็ยังมีส่วนผสมที่จะช่วยลดรอยได้ด้วยนะคะทุกคน ก็คือสารสกัดจาก Dragon Blood นะคะ ซึ่งตัวนี้จะช่วยลดรอยแดงรอยดำได้ดีมากๆเลยนะ แล้วก็ยังมี Allium Cepa นะคะที่เป็นสารสกัดจากหัวหอมนะ ซึ่งตัวนี้จะช่วยในการลดรอยได้ดีมากๆเหมือนกัน คือเราต้องขอบอกก่อนนะว่าจริงๆเจลแต้มสิวหรือว่ายารักษาสิวแทบทุกชนิดนะคะทุกคนทำให้ผิวเกิดการระคายเคืองนะ เพราะว่าเขามีสารผลัดเซลล์ผิวเนาะ ซึ่งของ PEURRi เนี่ยก็ดีมากๆเพราะว่าเขาใส่สารสกัดจากเมือกหอยทากมาให้เพื่อลดการระคายเคืองแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นของผิวนะคะ โอเค ทุกคนก็เห็นผลไปแล้วนะคะ นาวก็ขอสรุปเลยว่าลองตามรีวิว EP สอง เจลแต้มสิว PEURRi Rapid All Acne Clear Gel ดีจริงตามรีวิวและคำเคลมค่ะ ผลคือช่วยให้สิวยุบใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้จริงๆนะคะ แล้วก็อย่างที่เขาบอกนะคะว่าใช้ได้กับสิวทุกประเภทนะ แต่ที่เห็นผลชัดสุดๆเลยก็คือสิวอักเสบนะคะ นาวแนะนำมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวบ่อยๆ หรือว่าคนที่เป็นสิวอักเสบเยอะๆนะคะ ตัวนี้ช่วยได้เยอะมากจริงๆ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าชอบที่สุดคือเรื่องที่มันช่วยลดอาการเจ็บสิวได้ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก อันนี้เรียกได้ว่าประทับใจเลยนะทุกคน เรื่องรอยสิวนะคะนาวว่าตัวนี้ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะ ก็คือรอยแดงเนี่ยหายไปค่อนข้างเร็วนะคะ แต่ว่าก็ยังเหลือรอยดำอยู่ดีเนาะ เพราะงั้นนาวขอแนะนำให้ใช้คู่กับ Purica Dragon Blood นะคะ ซึ่งจะช่วยลดรอยได้ดีมากๆ ก็คือใครที่สิวกำลังขึ้นหรือว่ากำลังเป็นสิวอยู่ให้ใช้ตัวนี้แต้มไว้ก่อนเลย พอสิวยุบหรือว่าหายแล้วนะคะ ให้ใช้ Purica Dragon Blood เจลแต้มลบรอยไปด้วยเลย รับรองว่า work มากนะคะ ตัวนี้นะคะหาซื้อได้ที่ Watsons หรือว่า Beautrium นะคะ หรือว่าจะสั่งผ่านออนไลน์ทาง ไอ จี หรือว่า ไลน์ แอดก็ได้นะคะ เดี๋ยวนาวใส่ข้อมูลรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนี้นะ ใครที่กำลังหาเจลแต้มสิวหรือว่ากำลังลังเลว่าอยากลองตัวนี้นะ นาวแนะนำให้ลองเลยนะคะ เพราะว่าดีมากจริงๆ แล้วก็ใครที่เคยลองแล้วนะ ก็คอมเมนต์มาเล่าหน่อยว่าได้ผลเหมือนนาวไหมนะเผื่อว่าจะเป็นตัวช่วยให้คนที่กำลังลังเลหรือว่ากำลังหารีวิวตัวนี้อยู่อะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ nownow ด้วย หรือแวะมาทักทายนาวผ่านทาง INSTAGRAM Facebook หรือว่า Twitter ได้นะคะ แล้วคลิปหน้านาวจะเอาอะไรมารีวิวอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย